งามแฮงเนาะ โอ้ ที่ดอกนึง
ดอกนะครับ มื้อนี้บ่ครึ้มคือเมื่อวานเนาะ แสงจ้าอยู่นะครับ ดอกนี้ก็งามอยู่ครับ
ดอกมันบ่อันนี้เนาะ สิ ดอกงามแฮง
ครับทางหน้ามีอีกดอกนะครับ ครับตรงนี้ครับ
เห็นบ่
อืม
งามแฮง
แม่ ครับ หนึ่งดอกนะครับ ครับเห็ดตับควายครับผัดกระแสบแกงกระแสบครับแล้วแต่ผู้มักเนาะ ธรรมชาติบ้านเฮาครับ เราต้องค่อยๆหาสินะครับ
เฮ้ยใบยงนี่ดอกนึงนี่
ไอ้
แม่
โอ้
โอ
มัน้มืดเนาะแนมบ่เห็นเนาะครับผมหย่อนแสงอยู่เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ
เห็นบ่ โอ้ดอก
โอ้ดอกงามเลยว่ะลักษณะของเห็ดตับเต่าหรือเห็ดตับควายบ้านบ่ยุ่งนะครับ
ดอก
ครับ หรือว่าเห็ดเพิ่งทามเฮาก็เอิ้นหลากหลายชื่อเนาะโอ้ดอกงามเลยล่ะมึงเด้อ เห็ดปวกขึ้นครับลูกชายผม
แม่ เฮ็ดหยัง
นอนฟ้ามาเก็บเห็ด
ดอกใหญ่เลยงามเนาะ
งามแม่น ทั้งหมดสองดอกเลยครับผม
อืม
โอ้เป็นดอกงามเนี่ยจุ่ม อีกดอกนึงอยู่ในเงาไหม คุณครับเห็นไหมครับโอ้ เก็บไปได้เลยครับนี่เห็ดเฮาครับมีแต่ดอกงามๆที่ในเงาใหม่สั่นครับ
อืม
ดอกมันออกข้างดำเนาะ
บ่โดนก็สิออกหนาอยู่ฝนหึมๆ
ครับดอกแง่ครับเมื่อกี้เห็ดปวกย่างเหยียบโอ้ยพี่น้อง
เบิ่งดอกแหม
ดม
ปวก
งามอยู่ หลายได้ครับผลทั้งหนาครับ
หลายเต็มเลยค่ะนี่อู้นี่ดิ
เอา
สองดอก
เอามาบ้างเลยครับ ครับในสลัน
เห็น
พี่พี่พี่เอาดอกบ้างกันครับข้างหน้าครับ
ปวกเหยียบหมดอะโลดเลย
<laughs> แบนเลย ได้อยู่ครับ ข้างหน้าเลย ครับ ครับ อ๋อ
อืม ฮะ
นี่ครับ ครับ เต็มๆเลยครับ
อ๋อเรียงกันเลยแต่จูมคือสิสองสามมื้อที่แล้วเนาะ แม่นบ่
แม่น คนละหม่องครับมื้อนี้เฮาก็มาหลายหม่องเนาะ ผัดกันหาหาไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ ดอกงามนะครับ
อืม
ครับ
อืม อืม พี่ก็แม่นเลยบ่อยู่เห็นบ่
เอาพี่ก่อนเอาพี่ก่อนครับเอาพี่ก่อนครับขึ้นมาพี่ก่อนนะครับ ไม่เข้าลายนะครับมันออก โอเค
ดอกใหญ่ๆ โอ้
ฝนมันตกถือก็สิดอกเสียงนั้นเสียงมันได้เป็นสันนะครับ เอาแบบเดียวเต็มกระตานี่นะครับ ดอกงามๆนะครับ
นั่น
อืม ฝนมาวะ
โอ้
ดอกงามๆเลย หันตะส่วนขาพี่น้องเบิ่งแหน่ เออนั่นล่ะครับดอกมันเป็นสีนะครับ สีเหลือง ดอกนี้นิดนึงเอาไปปูน นั่นล่ะไปบ่ได้
อุ๊ย
<laughs> ครับ
อ่ะ ให้เบิ่งไกลๆ
อืมอืมเฮ็ดเอา
อืม
สำนี้เอาไปแกงก็ได้ครับ
ได้หมดค่ะแข็งอยู่
เคาะพี่น้องเบิ่งแหน่ว่ามันเป็นไง อืมยังแข็งอยู่กินได้อยู่
ได้
นี่ครับดอกนึงครับ ครับดอกนึงครับงามเลย ปกติโซนนี้ปีที่แล้วน้ำท่วมหมดเนาะ
เก็บบ่ทันเนาะ
แม่นครับ
แต่ออกหนาแต่เราก็บ่ค่อยได้เก็บ
ครับดอกนึงครับ เอ้ยไม่ได้เหงาไหมครับ ตอนนี้เสียงยุงเต็มเลยครับผม ยุงหลายแฮง พ่อป้อบ่ยุ่งอยู่พี่ดอกนึงนะครับพูดครับเป็นบ่
หูห่าง
<laughs> หุ่น <laughs> เฮ้ยหืดหลายไอ้ปวกเอา เอา ว่าจะกินเน็ตแน่ว่าซั่นครับพูดอื้ออื้อเอาคันเขียว เป็นใบที่กำลังคันเขียวกับหมาช่วงนี้ครับหมาวัยรุ่น บูนเต็มกระตาแล้ว ครับฝนตกลงมาแล้วครับบัดนี้ เก็บปอกแปกปอกแปกไปบัดนี้ นี่ครับมันหนึ่งหมูใหญ่เลยครับโอ้โห ออกเป็นหมูเลยก็งามแล้วครับ มันมัน อืม เดี๋ยวนะ มันก็สุดยอดกันนะครับ กับเห็ดเอา
อือ
โมเดียม งามๆเลยครับ เห็ดผึ้งตองแดงดอกหนึ่งครับตั้งหนา ครับหลังจากที่ดอกบานเนาะจะเป็นสีนะครับหลัง ดอกงามๆแล้วครับพี่น้องเอ้ยเบิ่ง
สุดยอดแฮงเลยค่ะอ้ายดอก
แมน นี่ดอกนึงครับ
โอ้โห
เสียง ไปเบิ่งไกลๆครับเห็ดผึ้ง ข้ามเห็ดผึ้งตับเต่าแล้วเห็ดผึ้งตับควายครับ
อืม
งามๆเลยครับ โอ้ดอกใหญ่ๆเลยพี่ครับ อันน่ะ
นี่ค่ะดอกหนึ่งทั้งพี่
เก็บเลยครับเก็บเลยครับบ่เห็นครับอยู่ไสเนาะ
ดอกหนึ่ง
เออเก็บ
พี่
ออกไปบ่ได้เนาะครับเนาะ เมื่อกี้ฝนเพิ่งหยุดไปครับฝนมันลิ่นนะครับบ่ถึงกับตก อ้าวหล่นกระตาบ่บัดนี้ มันมาแล้วครับ ยังไม่หมดครับยังมีอีกครับไป ด่วนเลย สดสด ของนี้ครับ หอก็ดอกครับตรงนี้ ดอกเบี้ยวโอนตัวอยู่นี่เลย
ปัดเขาเอิ้นอุ่นโตนติ จั่งใดจั่งเอิ้นอุ่นโตน ภาษาหยังเจ้า
ศรีสะเกษ โอ้ งามเลยพี่น้องเบิ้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 งปาดคู่แฝดพุ่น ดอกงามๆเลยพุ่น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 มัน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 มามาเก็บกันครับ มา มาเด้อพี่น้องครับมาเก็บเห็ดน้องกันครับ
เออดอกแรก
เห็ดปวก เห็ดปวกก็มาครับมื้อนี้ครับมันมันมา เห็ดตับควายเราเห็ดตับเต่าครับกำลังออก
มานี่ค่ะ
โอ้
ดอกใหญ่เลยอ่ะ
เก็บกันมันมันฟินๆเลยครับ
โอ้
เบิ่งเบิ่งกระตา โอ้ยหล่นแล้ว เอาให้หล่นไปเลยครับ เอาเบิ่งตัวนี้พี่น้องโอ้ยเบิ่ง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 ยา
อย่าอย่าอย่าอ่า
โอ้โหอันนั้นคู่แฝดนั่นน่ะเฮ็ดแฝดนะ
นี่กาแฟที่กัน
โอ้โหเอาเอาตัวคู่นี้ก่อน อ่าเต็มมือเลย
ไป
เอาละ สุดยอดเลย เบิ่งที่ละนั่น สุดยอดแล้วครับสุดยอดเลย เดี๋ยวกันครับเป็นนึง ไอเดี๋ยวเดี๋ยว เครือของครับเครือของ เดี๋ยวแป๊บนึงครับ ก็ยังว่าเครือของ โอ้ยอย่าของขาของแกงบัดนี้ เออเดี๋ยวแป๊บนึงผมเอา ไปครับเรียบร้อยแล้ว มา นี่ก็ต่อครับโอ้
มาต่อครับ
นี่สุดยอดบ่ปะตัน เก็บเลยครับมันมา เอาเอาเก็บกับตาเลยพี่น้อง ของดีอยู่นี่ผมอยากนี่คือ
มามา
เต็มเดิมนะมาแล้วเป็นบ่ เออเนาะ ข้างหน้าครับพออีกแล้ว สำนีแกล้งแสบครับ เห็ดผึ่งทามเห็ดตับเต่าห่อนะครับ เฮ้ยบางทีล่ะนั่นนั่นนั่น โอ้ยเดี๋ยวกระดังกรุบกรุบ มีที่ใส่ไหม ปูดอกนึงนะคุณบอกครับมาแล้วคุณก็โอ้ปวดปวดปวด
โอ้ ยำมา ยำมา
ไปบ่ได้ละต้องคิดละ
เดี๋ยวติดยังเจ้า
ติดเห็ด อ่า อ๋อไม่หมดครับ โอ้เป็นยังผมเกลียดผมบ่ได้แน่นเลย บอกให้ปลาอย่างหากินไหม อืม พี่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  เด็กใหญ่เลยครับโอ้โหลูกหัวใจลูกหัวใจ ฝนกำลังตกลงมาอีกแล้วครับบัดนี้ เห็ดปวก เห็นไปดอกลงนั่น
มามา
โอ้โห นี่จะบรรยายเลยครับ ว่ามันสุดยอดมากเลย อืม ด้านหน้ามีปะ โอ้หล่นกระตาเลยบัดนี้ครับ สุดยอดเลย
ฝนก็มาแล้ว
ดิน พวกแดดออกเลย มีปะ
อืม
เห็นไหมเลยนะครับโอ้มาเป็นผลงานครับ ดี เอาสลัด ถือเลยครับโซ่นะครับมาแค่ มันๆครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้บอยงของสลัดแล้วก็ให้น้องเฮ็ดโปะนะครับมื้อนี้เนาะ มื้อนี้วันหยังเนาะ
วันพฤหัส วันศุกร์
วันศุกร์ วันศุกร์
อืม
นะครับ มันๆกันครับอยู่ที่ป่าบ้านแคครับนี่กดไลค์นะครับสลัด เย้ครับเต็มกระตาเลยจะสิละสุดยอดไป เป็นยังไงพี่น้องมือนี้มวนนะครับผมสลันแล้วก็น้องเห็ดปวกนะครับป้าหมาเห็ดนะครับมือนี้เฮาได้หลายเป็นพิเศษกับเต็มกระตาเลยครับจะหล่นครับนี่เห็ดตับควายเอานะครับหรือเห็ดเพิ่งทามนะครับ หรือว่าเห็ดตับเต่า แต่ละจังหวัดเกิน บ่คือกันเนาะ โอเคครับฝนกำลังลิ่นกำลังตกลงมาแล้วตอนนี้ผมต้องสามลาไปก่อนพอครับมาในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ถือว่าสุดยอดแห้งล้น ซี่เลยแจมแจม
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
ดีครับ <laughs> ช่วงหลังๆนี่บ่ค่อยได้แล่นเนาะส่วนมากจะย่างไปแล้วก็นั่งลงนะครับเศร้าส่วนเหรอไป ขึ้นรถเลยเห็ดปวกเร็ว ไปเร็ว